ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้จะมี จะมาทำ เมนู ปลาส้มนะครับปลาส้ม ซึ่งไปตกได้มานะครับวันนี้ประมาณ เอ่อไปไปตกได้มานะครับเมื่อเมื่อตอนเช้านะครับ ได้มาห้าตัว น้ำหนักก็ประมาณสัก น่าสักกิโลกว่าๆนะครับสัก เอ่อโลโลขีดโลสองขีดได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาทำปลาส้ม นะครับเอามาทำปลาส้ม ซึ่งขั้นตอนก็ เอาลองเปิดดูใน YouTube นะครับขั้นตอน ก็เดี๋ยวลองทำดูตามตามสูตรนั้นเลย นะครับ คือปลา หนึ่งกิโลหนึ่งขีดครับ โดยประมาณ แล้วก็จะใส่ น้ำตาลกับเกลือนะครับคือน้ำตาลกับเกลือนี่ใส่แล้วก็หมักไว้ เอ่อ สองวันเออสามวันนะครับสามวันถึงสี่วัน เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อ จะเอาปลาขึ้นมา คลุกกับข้าวนะครับ ข้าวคั่ว เอามาคลุกกับข้าวคั่วอีกทีนึง แล้วก็หมักไว้อีกหนึ่งวัน ก็หลังจากนั้นปลาก็จะมี มีความส้มนะครับปลาจะออกส้ม แล้วนำมานำมาทอดนะครับ อ่ะเดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับก็เอา เอาเกลือแล้วก็น้ำตาลใส่ไปก่อนนะครับ แค่นี้เองแล้วก็หมักไว้สามวัน น้ำตาลนะครับน้ำตาลจะใส่สักสามช้อนโต๊ะนะครับ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือสัก สักสองช้อนนะครับ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้มือนะครับใช้มือไม่ต้องใส่ถุงมือ ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็หมักใส่ในขวด ในขวดโหลนะครับ หมักไว้สามวัน แล้วก็เอามา คลุกกับข้าวคั่วได้เลย อุ้ย โดนก้างตำมือ เนื้อแดงสวยมากนะครับปลาสด น่าจะอร่อย โอเค โอเค ครับคลุกเข้าได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในขวด ขวดโหล นะครับ ขวด ใส่ไว้ในขวดได้เลย หมักไว้สามวัน ใส่ขวด แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ โอเค แค่นี้ก็โอเคนะครับ สูตรการถนอมอาหารนะครับ ทำปลาส้ม น้ำตาล โอเคนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็อีกสามวันนะครับ สามวันหรือว่าสี่วันนะครับ ก็เอาปลาออกมา เอาปลาออกมาแล้วก็คลุกกับข้าวคั่วนะครับ แล้วก็หมักไว้อีกทีนะ หมักไว้อีกทีนึง อ่า สักหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ ก็นำมากินได้เลย โอเค เดี๋ยวอีกสามวันค่อยมาเจอ ค่อยมาดูว่าไอ้ที่ที่เราหมักไว้แบบนี้นะครับ มันจะเป็น รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ ครับ ก็มาเจอกันอีกรอบนะครับ ขั้นตอนของการทำ ปลาส้มนะครับ วันก่อนทำไว้ วันก่อนทำไว้ ใส่น้ำตาลกับใส่เกลือนะครับ สองอย่าง แล้วก็หมักไว้ สามวัน สามวันกว่าๆนะครับ สามวันกว่าๆ แล้วก็เอามา เดี๋ยวจะเอา เอา เอาปลานะครับ นี่คือปลาที่ ที่หมักไว้นะครับ หมักไว้ เดี๋ยวจะเอาปลาเนื้อปลาออกมานะครับ แล้วก็เอาใส่ใน ดูนะครับ เนื้อปลาสวยมาก เอาเนื้อปลาออกมานะครับ แล้วก็ เทน้ำนี้ทิ้ง แล้วก็เอามาคลุกกับข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว อันนี้คือข้าวคั่วนะครับ สองกำมือ เดี๋ยวจะคั่วประมาณสัก เอ่อเดี๋ยวจะคั่ว ให้ข้าวมันมันมันสุกนะครับหอมแล้วก็มาตำ โอเคเดี๋ยวมาชม ขั้นตอนการคั่วนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เอามาตำ อ่าใส่ใน ใส่ในปลา โอเคครับสำหรับข้าวที่คั่วเมื่อกี้นะครับก็ให้ออกเหลืองๆประมาณนี้นะ อันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับพอดีแล้ว แล้วก็หลังจากจากนี้ก็เอามาตำนะครับ ครับเมื่อกี้ข้าวที่คั่วเสร็จแล้วนะครับก็มาใส่ครกนะครับเพื่อที่จะตำ ตำไม่ต้องละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาละเอียดปานกลาง ครับตำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มาดูอีกทีว่าตำประมาณเวลาตำเสร็จแล้วประมาณไหนนะครับ ครับ ข้าวที่ตำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้ให้ละเอียดจนเกินไปนะครับ ให้ละเอียดพอปานกลาง ก็ได้เป็นเม็ดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องไปไกลประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอา เนื้อปลาออกมานะครับเทน้ำทิ้งแล้วก็เอามาคลุกกับ เอาเนื้อปลามาคลุกกับกับข้าวนะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมอีกทีครับเนื้อปลานะครับที่เอาขึ้นมาจากขวดนะครับเอามาใส่กะละมัง แล้วก็จะนำข้าวนะครับข้าวคั่ว ใส่ลงไปก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปหมักไว้อีกสัก หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันสองวันก็กินได้เลย หนึ่งวันก็กินได้แล้วนะครับ พอคลุกกับข้าวคั่วนี่จะ กลิ่นจะหอม เนื้อปลาเอาขึ้นมานี่หอมมากนะครับ หอมน่ากิน ครับเดี๋ยวจะคลุกเนื้อปลานะครับ ให้เข้ากับข้าวคั่ว หอม ขนาดยังไม่อ่า ยังไม่คลุกข้าวคั่วนะครับหอมกลิ่นหอมของการหมักปลานะครับจะออก กลิ่นส้มๆนะ ก็เมื่อกี้ที่ข้าวเราเรานำมาคั่วนะครับข้าวประมาณสองกำมือนี่ พอดีเลย ตอนแรกก็ ค่อนข้างไม่แน่ใจว่าข้าวจะเยอะไปหรือเปล่า แต่ว่าด้วยปริมาณปลานะครับ ปริมาณปลาเยอะ ก็คิดว่าพอดี ครับคลุกแบบนี้นะครับ การคลุก ให้เข้าไปในตามร่องของ ของเนื้อปลานะครับ เอาไป ใส่ไว้ในนี้ในขวดนะครับ ใส่ไว้ในขวด ใส่ในขวดแล้วปิดฝาให้แน่นนะครับ จัดเรียงไว้ดี เวลาจะยกขึ้นมา ทำกับข้าวนะจะได้กินทำกินจะได้หยิบได้ง่ายนะครับ วางเรียงให้ดี ถ้าใส่ไว้ในตู้เย็นมันจะ ได้หลายวันเลย โอเค นะครับส่วนเศษข้าวที่เหลือนี้ก็ ตักใส่ในในขวดให้หมดเลย ครับใส่ไว้ในขวดเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วก็อีกสักสองวัน ค่อยมา ทอดกัน เอามาทอดดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เนื้อปลาสวยมากเลยนะครับ เนื้อปลาสวยมาก ครับ ก็ อีกสองวันนะครับอีกสองวัน เดี๋ยวค่อยมาลองทอดกินดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปลาส้มนะครับที่ได้ทำเมื่อวันก่อนนะครับ ขั้นตอนของอ่า ใส่ข้าวคั่วนะครับใส่ข้าวคั่ว แล้วก็เก็บไว้นะครับ ใส่ข้าวคั่วแล้วเก็บไว้ หมักไว้อีก หมักไว้อีก สองวันนะครับสองวันหรือว่าหนึ่งวันก็ได้นะครับแล้วก็เอามากินแต่เมื่อเมื่อวานลองลองเปิดดมดูแล้วหอมมากนะครับ อันเม็ดของข้าวคั่วนะครับเดี๋ยวจะลองเอามาทอดดูแล้วก็กินกับ ต้มยำกะทิปลาชะโดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทอดนะครับ ครับเนื้อปลาที่เราทอดเราเก็บนะครับเมื่อกี้ เปื่อยหมดเลยนะครับ <laughs> เนื้อมันคือคือธรรมดานะครับปลาส้มเวลาเวลาเราหมักไว้หลายๆวันเนี่ยเนื้อทั้งเนื้อทั้งก้างนะครับมันมันจะ มันจะเละมันจะเปื่อย ก้างเล็กๆเนี่ยมันยุ่ยมาเลยนะครับเวลากิน ถ้าได้ข้าวเหนียวนะครับโอ้โหสุดยอดเลย โอเคคิดว่าถ้าตักใส่ใส่จานเนี่ยคงจะไม่เห็นสภาพความเป็นตัวปลานะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวนะครับ